สกส.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางยกระดับการจัดอันดับ IMD ด้านการศึกษาของไทยประจำปีงบประมาณ 2568 กระทรวงศึกษาธิการพร้อมเดินหน้าผนึกกำลังขับเคลื่อนนโยบายระบบธนาคารหน่วยกิตเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับรูปแบบการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อนุกรรมการสภาการศึกษาด้านกฎหมายดันร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพัฒนาทุนมนุษย์ตามนโยบายรัฐบาล สภาการศึกษาร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานขับเคลื่อนการเทียบโอนความรู้ระบบธนาคารหน่วยกิต สกส.พร้อมยกระดับการประเมิน ITA ก้าวสู่องค์กรคุณธรรมและโปร่งใสปี 2568 สกส.หารือผู้ทรงคุณวุฒิจัดทำกรอบการดำเนินงานการขับเคลื่อนแผนการศึกษาแห่งชาติตามยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้วยการจัดการการศึกษาสีเขียว บอร์ดสภาการศึกษาครั้งที่ 4/2567 ถกนัดสุดท้ายปี 2567 ส่งเสริมการวิจัยเพิ่มสมรรถนะผู้เรียนลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กดติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางของสภาการศึกษาเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวการศึกษาสำคัญ